ลงเลยบ่
โดย
อืมใช้รถเฮาทางใด <laughs> อืมสิบโตเซ็กเบิ่งดูลูกมัดคักแล้วบ่
ฮะ
มัดคักแล้วบ่
โดยบอกเราแบบ
เออเด้อเด้อเด้อ
มันมันเข้าล็อกไว้
อืมเกลือธรรมชาติพ่อพี่น้องอ่ะพอได้สิซื้อมาลัดเอาเพิ่นเนาะจ่ายเงินก่อนสิบโตกะเท่าใดไหมคะเจ็ดแสนบ่
โดยเจ็ดแสน
เลยหนึ่งสองนี่นะซาวอันนี้นะห้าสิบอ๋อตัวน้อยนี่ซาวพันตัวใหญ่นี่ห้าสิบพัน
ออนเฮ็ดออน
ก็ได้เอาสิเมื่ออ้อเลือกเอาตัวใหญ่เห็นบ่มือปิ้งตำเนาะอืมอืมอืม
งาม ตัวใหญ่อือ เรือโลดมันก็ได้
เปิดภาพมาเปิดคลิปมาพี่น้องสาวบุญสิลงไปเอาไก่อยู่อันพุ่นละอยู่สวรรค์ก่อนเมื่อเลี้ยงไว้อยู่นาพอได้ให้โชคไซเก็บไข่บัดยามดำนา กะทักทายสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนอ่าไปเบิ่งไก่ก่อนพี่น้องสาวบุญอ่าว่าสิซื้อจักสิบโตพอได้ให้ลูกได้เก็บไข่กินเอ้อบ่ได้เลี้ยงหลายดอก อาสิลงไปเบิ่งว่าสิโตน้อยหรือโตใหญ่ส่ำใด ที่แรกเพิ่นว่าสิเอาเมื่อส่งให้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าว่าสิฝากนำรถเขาเจ้าเมื่อว่าซั่นแต่เพิ่นก็เลยว่าเอ้าผ่านมาเวียกทางนี้ก็เลยลงมาเอาพอดีตอนนี้ก็กำลังลงไปอยู่ตอนนี้ก็ได้อ่าขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่ให้กำลังใจทุกคนอ่าลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องสบุญสิลงไปเบิ่งไก่อ่ะงามในทางลงสวรรค์เบิ่งเด้อนี่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งปกติก็บ่ค่อยสิได้ถ่ายให้เบิ่งดอกอ่าด้านหน้านี่ก็เป็นทางเวเข้าบ้านธาตุอิงหังนี่เด้นี่ทางเวเข้าบ้านธาตุอิงหังแล้วไปอีกมีต้นไม้ตามถนนหนทางก็อุดมสมบูรณ์ดีนี่ก็ตลาดโลกมันมาฮอดตลาดโลก มีโรงจักรโรงงานหลายเด้นี่ ตอนนี้ก็กำลังสิลงไปเอาเพิ่นว่าเข้าเส้นอาหนึ่งพุ่นละตลาดสามัคคีไชว่าซั่นแล้วก็ฮอดตลาดหลักแปดนี่ล่ะตอนหน้านี่เป็นตลาดหลักแปด ลงไปลงไปนำกันเด้อพี่น้องสิพาเลาะเข้าไปเส้นอันหนึ่งผู้ใดตอนนี้ฮอดตลาดหลักแปดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อมื้อนี้ไปซื้อไก่เมือพอได้ให้ลูกเก็บยามดำไร่ดำนาเขาว่าเลี้ยงไปสิพอฮอดยามนาแล้วก็ฮอดยามนั้นมันก็ไข่ว่าซั้นเด้ตลาดหลักแปดตลาดหลักแปดฮอดวงเวียนไดโนเสาร์ละเราสิไปเส้นอันหนึ่งไปทางพี่ก็แม่นนั่นไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแยกไปพุ่นก็แม่นว่าไปตลาดใหญ่ตลาดสวรรค์ไซไปพี่ก็เส้นอันหนึ่งเราสิเข้าไปเส้นอันหนึ่งมาวงเวียนไดโนเสาร์เส้นอันหนึ่งลงไปพี่เลยครึ้มฝนมืดเดี๋ยวไปทางใดก็มืดหูมืดตาและสิไปอันอยู่ตลาดสามัคคีไซแล้วไอ้อันนี้เป็นแต่เส้นนี้มีแต่ตอนนี้เขามาเส้นอันหนึ่งแล้วเพิ่นก็นัดว่าอยู่ตลาดสามัคคีไซนัดกันอยู่หั้นถนนเส้นอันหนึ่งพุ่นละเดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่ตลาดสามัคคีไซงามอยู่ได้ถนนเส้นนี้คนสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เลาะเบิ่งตลาดอ่าสามัคคีไซบ่เคยมาจักเทื่อโอ้ตกแต่งเป็นระเบียบเลยมาเลาะมาพี่พาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกไก่อันนี้ไก่เพิ่นคั่วเรียบร้อยอืมพี่น้องวันนี้พาเลาะตลาดสวรรค์ไซโอ้โหไกลเติบเดินมาเลาะตลาดนำกันพี่อันนี้ก็คือปลาแดก มาถ่าเอาไก่ ไก่บ่ทันมาก็เลยเลาะตลาด คนหลายอีหลี ไข่มดแดง แต่แนวกินแนวอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดบด อ๋อ เห็ดบด เห็ดขาว ไข่มดแดง โอเค อ้า ขายแนวใดเด้เห็ดเนาะ
เฮ็ดนะอันละห้าสิบอันนี้นะอันละเศร้า
โอ้ ไข่มดแดงอีกเด้ซะ
ห้าสิบข้างหน้าอันนี้แสนหนึ่ง
โอ้
อันนี้ห้าสิบแม่นขนุ่ม
แมงจีนูน ซื้อเห็ดมาแกงบ่เนาะ
เอาเฮ็ดบดเด้เด้อันสามขีดห้าสิบเป็น
อื
บ่เป็นขีดบ่เฮ็ดอ่อนๆนี่บ่เฮ็ดเก็บใหม่ๆ
ม โอ้ อัน อัน อันนี้นะห้าสิบ
ห้าสิบ
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา
อ๋อมันแพง
สามขีดห้าสิบ
เฮ้ย
เต็มกระซ้ำ
อ๋อ แมงแคงบ่สดนะ
รถถึง
บ่สิซื้อเห็ดมาแกงอะจับเอา
มีดอกน้อย
โอ้ ตัวนี้ดอกน้อย โอ้ อันนี้นะซาว ตัวนี้นะซาว อันนี้นะห้าสิบ อ๋อ ตัวน้อยนี่ซาวพัน ตัวใหญ่นี่ห้าสิบพัน โอ้ ไข่มดแดง
ห้าสิบ้
ตัวโอ ตัวนี้นะห้าสิบ ยังอยู่ไข่มดแดงน้ำเฮือน สิซื้อเอาแต่เห็ดนี่แหละ
ตัวใดตัวนี้บริสุทธิ์
ก็ได้ก็ได้
อ่อนเฮ็ด
ก็ได้ เอาสิเมื่ออ้อ
นั่นแม่นเลยเนาะว่าเฮือนอยู่ทางหน้า
ซื้อเห็ดบดมาออมก่อนพี่น้อง มาซุปเนาะ
คนเด้อนางบวบนะเด้อ
ฮะ ห้าสิบพัน ไข่มดแดงนี่แสนหนึ่ง แสนหนึ่งก็คือร้อยกว่าบาทเนาะ ว้าว มันหัว ก็แมงแคง
แม่งแข้งแม่งขนุนไข่ละแม่งแข้ง้กับไข่เป็นซอกเป็นซอก
โอ ตรงนี้แมงแคงนี่พี่น้อง
ซีมมาโลดซีมแม่
บ่ <laughs> บ่
ดิบก็ซีมได้มันไข่
โอ้
ใหม่ๆสดๆเลยนะ
บ่เฮาเฮาเจ็บปากเฮา
ตอนนั้นยังว่าน่ะไข่เป็นซอกเป็นซอก
อ๋อ อันนี้เพิ่นคั่วแล้วบ่หรือว่าแนวใด
บ่ดิบ
เบิ่งแหน่มาเบิ่งใกล้ๆนี่
เมื่อขัวเองนะ
อ๋อๆๆๆ
ห้าสิบห้าสิบนั่นน่ะ
อัน อันนี้มันหยังซะ จักจั่น
อันนี้นางจักจันแม่น
อ๋อ เท่าใดนางจักจั่น
ห้าสิบคือกัน
ไปกินแนวใด
ขัวแล้วปนสิกันได้นางฟ้าสุดยอด้
โอ
แซ่บลวกผักลวกหญ้ามันนี่ลวกผักอีหุ่ม
นางจักจั่น อ่อน
มะเขือผักแข้งกินกับ
อันนี้น้ำฮวก
เอออันนี้ละหัวห้าสิบ
ฮวกกบ
อืม
อือๆ พอ
ซื้อแม่สิตืม
โอ้ บ่ ไปเลาะเบิ่งหลายบ่อนหลายที่ก่อน พาเลาะก่อนสิ ฟ้า ไข่มดแดง ปลาแห้ง โอ้ยเห็ดมาเกิดอยู่พี่พี่น้องเอ้ยพี่นะ เป็นตาสะออน เห็ดเฟือง ตรงนี้นี่เห็ดงามอีหลี
สิบพันกีบ
โอ้เห็ดเฟืองนี่น่าได้
ห้าสิบครึ่งโลเลือกเอาไหมก็ได้ล่ะ
อ๋อเอาเห็ดเฟืองนี่บ่เมื่อตำเนาะ
เอาตัวนี้ล่ะ เลือกเอาลง
เลือกเอาตัวใหญ่บ่มือปิ้งตำเนาะ
งาม ดอกใหญ่อือ อือ
อืมๆๆอ่ะเลือกให้เฮาเนี่ย
เลือกโลดมันก็ได้ดอกใหญ่
เอาห้าสิบพัน สิเอาเมื่อ
ดอกใหญ่ใหญ่
<laughs>
อืม ครึ่งโล
ตัวนี้ก็ซื้อแล้ว
เออ
ก็สิซื้อเอาเมื่อป่น
ครึ่งโลเนาะ
พอแล้วบ่
อืมห้าสิบ งาม เฮ็ดบดได้อื่นบ่เอาบ่ล่ะ
ได้แต่เห็ดนี่ ฮะ
เฮ็ดบดก็บ่เอาบ่
เฮาซื้อแล้ว
เออ แก่เด้อ
อันนี้สิเมื่อปิ้งแล้วก็สิเมื่อป่นไป ป๊า สิ ตั้งแต่เกิดมาหามาเลาะตลาดสามัคคีไชครั้งแรก โอ้โหหมกแข้งเนาะ หมกแข้งมะเขือ
บอกได้ว่ามีสีเดียวนะเอื้อย
<laughs> โอ้ เด้อ เลาะตลาด สะออนแต่ไข่มดแดง
หาคนเนาะ ไปซื้อ มันมีพอได้กินอยู่
เบิ่งเห็ด เห็ดอันนี้ธงเท่าใดเห็ดอัน
เฮ็ดบ่
ธงเท่าใดนี่
สิบสอง
อืม เฮาซื้อเห็ดตัวนี้แล้ว เห็ด พี่น้องเอ้ย ป๊าด มื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะตลาดสวรรค์ไชเอ้ยสามัคคีชัยพี่น้องเอ้ย อ่า สะออนมีแต่ซี้นหมูซี้นอิสังมีหลายสิ่งหลายอย่างพี่ ตลาดตะลีเลาะตลาดตะลีเด้อมื้อนี้
กินดิบแล้วแซ่บกูมักกินดิบ
ตลาดตะลี เดี๋ยวสบุญสิออกล่อไปอัน ไปนั่นก็เพราะว่า เพิ่นสิมาล่ะเพิ่นสิออกมาแล้วสบุญพาเลาะเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะตลาดสวรรค์ไชบ่ได้ อ่าสามัคคีไชบ่ได้เลาะทั่วดอกพอดีกำลังเลาะอยู่ เพิ่นก็เลยว่า ออกมาแล้วเด้อว่าซั่นล่ะอ่า เดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิว้าก็กว้างอะดิ เราบ่เคยมาเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยคือสิแม่นเพิ่นน่ะเนาะอ่ามาแล้วบ่อ่าสบายดีเด้อมาส่งไก่แม่นบ่โดยอันนี้บ่
แม่น
เออนี่เด้พี่น้องระวังรถเด้อโอ้ <laughs> ครบบ่สิบตัว
แม่น
อ่าเนี่ยอ่ะยกลงเลยบ่
โดย
อืมใช้รถเฮาทางใด <laughs> อืมสิบตัวเช็คเบิ่งดูลูกมัดคักแล้วบ่
ฮะ
มัดคักแล้วบ่
เดี๋ยวบอกดอกเอื้อย
เออเด้อเด้อเด้อ
มันมันเข้าล็อกไว้
อืมเกลือธรรมชาติมันพี่น้องอ่ะพอได้สิซื้อมาลัดเอาเพิ่นเนาะจ่ายเงินก่อนสิบโตกะเท่าไดไหมคะเจ็ดแสนบ่
โดยเจ็ดแสนค่ะ
เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเค
ใช่
อืม
แกไปเลี้ยงอยู่ไส
โอ้ยเอาไปเลี้ยงอยู่นะพอได้ให้ลูกเก็บไข่กินยามดำนา
โดยอะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเกลือห้ำหัวอาหารหมู
อ่า โอ้อันนี้นะแบบเลี้ยงง่ายแม่นบ่พันธุ์นี่
โดยเลี้ยงง่าย
อ๋อโดยโดยขอบใจเด้อ
ทนทาน เกลือแบบหัวอาหารหมูแล้วก็ห้ำเลยเอื้อยแบบปล่อยธรรมชาติเลย
อ๋อ โดยโดยแบบเลี้ยงน้ำไก่ล้านเฮาได้เลยเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดยขอบใจขอบใจอ่ะเป็นยังไงได้แล้วบัดนี้ว่าโชคชัยสิบอนโอ้โอ้ <laughs> อันพันธุ์ตัวนี้น่ะสิเลี้ยงง่ายเพิ่นว่าเนาะอ่าอีกพันธุ์หนึ่งนั่นน่ะมันสิต้องกินหัวอาหารตลอดอันนี้แบบกินแบบธรรมชาติได้เกลือแบบไก่ล้านเฮาได้ว่าซั่นอ่าบ่ต้องเกลือหัวอาหารก็ได้ว่าซั่นที่สาวบุญอยากเลี้ยงก็คือหยังเพื่อลูกบ่มีแนวกินแนวอยู่ยามดำไร่ดำนาอ่าก็เพราะว่าได้อันเก็บไข่มันแล้วว่าเลี้ยงตัวนี้ฮอดเดือนหกเดือนเจ็ดน่ะไข่เดี๋ยวสิหาเสือกฟางมามัดอีกก่อนนี่เพราะว่าเรามัดมีแต่สองอันหนึ่งเนาะอ่าอ่าพี่น้องตอนนี้ก็ไก่มาครบแล้วเนาะสาวบุญก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าขอมกขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะซื้อไก่เลี้ยงก็เพราะว่าบ่เลี้ยงหลวงหลายดอกลองเลี้ยงเบิ่งก่อนถ้าว่ามันไข่หรือว่าแบบนั่นแล้วก็เราก็เสี่ยงสิซื้อเพิ่มอีกเพราะว่าเราก็ยังบ่เคยอยู่ไก่ตัวนี้น่ะเราว่ามันเลี้ยงง่ายสาวบุญก็เลยอยากซื้อแล้วมันสิมีพันธุ์อีกตัวสีแดงๆนั่นก็คนละราคาอ่าแล้วก็ตัวนั้นมันสิเลี้ยงแบบต้องกินหัวอาหารตลอดจังซี้นะแบบตัวนี้น่ะมันกินธรรมชาติเราได้เนาะเดี๋ยวให้ทางลูกชายมัดก่อนไปพี่น้องเดี๋ยวสาวบุญจบคลิปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณที่เขาเบิ่งเขาชมและเบิ่งคลิปบ่ขาดโฆษณาตอนนี้ก็อยู่ตลาดอ่าสามัคคีไซไปแล้วพี่น้องสำบายดี